ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณยายไม่เลือกสถานที่การถ่ายทำของคุณแม่นะคะคุณยายนะคะ ตรงไหนที่ตั้งกล้องได้แดดไม่เข้าคุณแม่ลุยลูกเดียว ผ้าสามตะกอนะคะเป็นลายพื้นผ้าเป็นสีเขียวค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะราคา 1,500 บาทค่ะสีเขียวเหนียวซับค่ะลายเขาเรียกว่าลายนางงามค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขออภัยด้วยค่ะ ค่ะหมายเลข3นะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะลายนางงามค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะยาว2ค่ะยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่เลือกสถานที่ค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนั้นเขียวเหนียวซับค่ะเขียวผ่านไปแล้วนะคะ ค่ะผ้าสวยไม่ส่างนะคะ 1,500 บาทค่ะนี้ค่ะเป็นม่วงค่ะเขาเรียกว่าสีม่วงนะคะ ค่ะม่วงค่ะสีม่วง ค่ะม่วงเปลือกมังคุดนะคะมังคุดกำลังจะสุกนะคะม่วงเปลือกมังคุดค่ะ รหัส16คุณแม่จะไม่เรียงเบอร์นะคะคุณแม่จับมาหยิบมาไหนคุณแม่ก็ติดไปเลยค่ะ ค่ะตรงไหนที่แดดไม่เข้าแสงไม่เข้าคุณแม่จะ ค่ะตั้งกล้องเลยค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะราคา 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทนะคะ อันนี้พื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะลายอะไรเนาะคุณยายจำผิดนะคะค่ะคุณแม่จำไม่ได้นะคะ ค่ะลายนี้ค่ะถือว่าสวยนะคะสวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนก็ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งนะคะ ค่ะ1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะผ้าคุณแม่นี้สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นแหละค่ะ ค่ะผ้าสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง ค่ะใส่ออกบุญออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,500 บาทค่ะค่ะลายใหม่นะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายเล็กๆค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายคมห้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเวลาคุณแม่ยกขึ้นแบบนี้มันจะสีเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะดูภาพตรงนะคะ ค่ะภาพตรงมันจะออกลักษณะสีนี้นะคะ พื้นผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ลายสวยนะคะ หนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวคุณแม่จะตึงไม่ได้หรอกค่ะ คุณแม่ต้องอ่อนโยนกับเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะ ค่ะอ่อนโยนไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ เงินก็หายากเข้าใจกับการ จากการจะซื้อหากันแต่ละผืนก็เข้าใจกันนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะ ช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะ ช่วยคุณแม่คุณยายนะคะ ลูกค้าของคุณยายทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ นี้สีน้ำทะเลนะคะ สีนี้ใส่ออกงานวันแม่ก็ได้ค่ะ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ พระ ราชการที่ 9 ของเราค่ะ เดือนหน้าก็ 12 สิงหาเป็นวันที่ใส่สีฟ้านะคะ ค่ะ ก็มองดูนะคะ สวยนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เอาใส่กับสีฟ้าวันแม่ค่ะ 12 สิงหานะคะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ พอถึงวันจริงๆแล้วมันจะหายากค่ะ สีฟ้าใสนี่ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง ผ้าของคุณแม่นี่จะสวยไม่ส่างนะคะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าแม่ค่ะ ยายรักเจ้าเก่านะคะ ค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ เจ้าเก่าค่ะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์ด้วยจ้า คุณยายเป็นคนสุรินทร์จ้า แต่ว่าภาษาเขมรเว้าบ่ได้จ้ะ เว้าบ่ได้ค่ะ ฟังออกนิดนึงค่ะ อันนี้สี ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ สีนี้เขาเรียกว่า ค่ะ สีพัดเทลชมพูพัดเทลอ่อนนุชนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ ลายนี้เขาเรียกว่า ลายบันไดนาคนะคะ ค่ะ สวยค่ะ สีพัดเทลอ่อนนุชนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ คุณยายจบปริญญาป.4 ค่ะ ตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะ รู้แต่ว่าลุยงานอย่างเดียว ค่ะ ตั้งกล้องแล้วก็ลุยเลยค่ะ ค่ะคุณแม่จบปริญญาป.4 ตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนนะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาค่ะเรียกว่าขอก้นหอยล้อมดอกแก้วค่ะสวยนะคะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะใส่ออกงานค่ะ ค่ะ12 สิงหาเนี่ยค่ะพอลุ้นกันอยู่นะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะลูกค้าของคุณแม่ทุกท่านค่ะเตรียมตัว หาสีฟ้าใสไว้นะคะ ค่ะ12 สิงหาเดือนหน้านี้ค่ะ ค่ะเป็นเดือนที่ใส่สีฟ้าค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะค่ะเป็นราคาที่อ่อนโยนมากที่สุดนะคะเป็นราคาที่เบามากค่ะราคาช่วงนี้ค่ะ ค่ะเนื้อผ้าสวยนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ แต่คุณแม่จะขายช่วงนี้ช่วงราคาที่อ่อน ค่ะราคาที่เบามากค่ะช่วงนี้ค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าดอกมะเขือปากกาต๊อบนะคะคุณแม่รู้คำเดียวนี่แหละภาษาเขมรคือปากกาต๊อบดอกมะเขือค่ะปากกาต๊อบ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ สีนี้เขาเรียกว่าสีม่วงชมพูนะคะ เอาผืนผ้าอย่าออกเป็นสีน้ำเงินด้วยค่ะ ค่ะดูนะคะสวยในตาของท่านผืนไหนโทรทักคุณแม่นะคะบางทีภาพของเราไอหมายเลขของเราที่ติดมันซ้ำกันก็ส่งภาพนิ่งมาทางไลน์ก็ได้นะคะ ค่ะส่งภาพนิ่งมาค่ะถ้าไหนไอ มันซ้ำกันค่ะหมายเลขคุณแม่ไม่ได้เรียงหมายเลขนะคะ ไม่ได้เรียง1เรียง2เรียง3ค่ะเพราะว่าหยิบมาแล้วก็ติดหมายเลขพอแต่ว่าให้มัน ค่ะให้ลูกค้าดูว่าจะดูง่ายค่ะ ค่ะหมายเลขนั้นหมายเลขนี้ค่ะจะได้ดูง่ายค่ะ หมายเลข23ก็สวยนะคะดอกแก้วค่ะขอก้น ค่ะขอดอกแก้วค่ะขอทะเลวนดอกแก้วนะคะสวยนะคะ ผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะมัดหมี่ด้วยเขียวเหลืองนะคะสวยนะคะ
พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ขายได้สามกล่อง
ค่ะทักเข้ามานะคะโทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะ คุณแม่ส่งไวถึงใจท่านเร็วนะคะ ค่ะลูกค้าก็ได้ชมคุณแม่อยู่ว่าส่งของเร็วทันใจค่ะ ค่ะส่งของไวทันใจท่านค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าค่ะ ค่ะเจ้าเก่าคุณแม่มีทางดูติดตามคุณแม่ดูทางเพจเดียวนะคะคือว่าเป็นช่อง YouTube ค่ะ ค่ะบางท่านก็ถามคุณแม่มาเหมือนกันว่าคุณแม่ได้ ค่ะได้ออก TikTok ไว้คุณแม่ไม่ได้ทำ TikTok นะคะมีแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะคะติดตามคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ 1,500 บาทราคานี้เป็นราคาที่ เบาที่สุดแล้วค่ะ ค่ะช่วงเศรษฐกิจของเรามันไม่ดีค่ะเราก็อ่อนโยนไปกับ ค่ะอ่อนโยนไปกับเศรษฐกิจทุกวันนะคะ ค่ะเนื้อผ้าสวยค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะราคาเบาค่ะราคาเบาแต่เนื้อผ้าสวยค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ขอนาคน้อยล้อมดอกลาวดีค่ะ ค่ะส่งภาพกลับมาให้คุณแม่ดูก็ได้ค่ะ 1,500 บาทนะคะ อันนี้ค่ะเป็นค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนเป็นสีน้ำเงินสดนะคะ ค่ะมีหยาดฝนด้วยค่ะเชิงสไลด์ทางด่วนนะคะ ค่ะถ้าภาพมันไม่ชัดเจนค่ะภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะอาจจะแสงเข้านิดหนึ่งค่ะตรงนี้มีแสงนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ ค่ะ ตรงไหนค่ะฉากของคุณแม่นี้ค่ะ ไม่มีตั้งฉากนะคะแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าค่ะไม่มีตั้งฉากหลังนะคะ ค่ะตรงไหนที่ตั้งกล้องได้คุณแม่จะลุยงานเลยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่เก็บภาพเร็วนะคะภาพเร็วเปลี่ยนภาพเร็วเปลี่ยนผืนเร็วก็ ค่ะก็เดี๋ยวส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลายสวยนะคะ ค่ะม่วงชมพูก็สวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,500 บาทผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะคุณแม่ราคาเบามากค่ะ ค่ะราคาเบามากนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะผ้าแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะคะผ้าแต่ละวันค่ะแต่ละเที่ยวค่ะ ค่ะมีแต่ว่าสวยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ อันนี้ออกคล้ายๆสีพัดเทลนะคะสวยนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะนี่ก็สวยลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ 1,500 บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะเส้นยืนนี่ค่ะเป็นไหมค่ะลูกค้าถามมาบอกว่ามีไหมปลอมไหมคะไม่มีไหมปลอมนะคุณแม่ไม่เคยเห็นค่ะไหมปลอม ค่ะสุรินทร์ไหมแท้นะคะมีแต่ไหมแท้ทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะไหมจุนก็ไหมแท้เหมือนกันค่ะเพียงแต่เขาส่งโรงงานจุนสาวเป็นทางเส้นยืนค่ะค่ะสาวเส้นไหมนะคะ ค่ะเขาก็เรียกว่าไหมจุนค่ะนั้นก็ไหมเลี้ยงกินหม่อนกินใบหม่อนใบไหมเหมือนกันนะคะ ค่ะเขาก็กินใบหม่อนเหมือนกันค่ะไหมจุนค่ะ ค่ะก็กลุ่มชาวบ้านของเรานี่แหละค่ะเลี้ยงค่ะแล้วก็ส่งโรงงานพระสาวค่ะเป็นเส้นยืนค่ะ ค่ะเพราะว่ามันจะไม่ติดที่ไหมนะคะมันจะไม่ติดมันจะไม่พันตะกอค่ะ ค่ะต้องใช้ไหมจุนเป็นเส้นยืนค่ะไหม บ้านทางพุ่งค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ อันนี้ก็ ลายนี้ก็นางงามสมชื่อนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับวันแม่เดือนหน้านี่ก็ค่ะก็มองหานะคะลูกค้า ถูกอกถูกใจผืนไหนก็ส่งภาพกลับมาให้คุณแม่ก็ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ไอให้ส่ง ค่ะจะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะลูกค้าค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะหมายเลขโทรศัพท์คุณแม่จะฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะแต่โทรศัพท์นี้คุยกันได้ค่ะแต่เราส่งภาพ นิ่งให้ดูไม่ได้นะคะถ้าเราทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะความยาว2 เมตรค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะผ้ายาว2 เมตรนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกแก้วค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะเป็นลาย ค่ะชอบอกถูกใจผืนไหนก็ ค่ะ add ไลน์นะคะถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะเราก็ส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอนะคะเครือสมอทอมือค่ะ ค่ะเครือสมอนี่ค่ะมันจะเป็นเส้นยืนมันจะลายนะคะ ค่ะเป็นแบบนั้นค่ะ ค่ะสวยค่ะเครือสมอค่ะมีหน้านางด้วยค่ะ ค่ะม้านางเจจัวสวยนะคะ 1,500 บาทผ้าราคานี้สวยมากเลยค่ะ คุณแม่บอกว่าสวยมากค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะลายค่ะลายดอกแก้วใหญ่นะคะ ค่ะเป็นเครือสมอค่ะสวยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเจจัวก็สวยค่ะ ค่ะเครือสมอเนี่ยค่ะเส้นยืนจะลายนะคะดูนะคะ ค่ะเส้นยืนลายนะคะเครือสมอค่ะ 1,500 บาทสวยมากเลยค่ะ ทักคุณแม่เข้ามานะคะโทรทักโทรแจ้งค่ะอันนี้ก็ เป็นสีฟ้าใสนะคะใส่กับวันแม่แห่งชาติของเราค่ะพระราชินีรัชกาลที่9นะคะ12 สิงหาเดือนหน้าค่ะ ค่ะเตรียมไว้เลยนะคะค่ะเตรียมผ้าสวยๆใส่ออกงานวันแม่ค่ะ 1,500 บาทค่ะอันนี้เป็นสีฟ้าใสค่ะ สีฟ้าใสเขาเรียกว่าลายจี้เพชรนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยนั่นแหละค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะช้างน้อยฝูงนี้ค่ะ จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะๆนะคะ ค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือช้างน้อยค่ะ 1,500 บาทค่ะเนื้อผ้านิ่มสวยค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณของเราสวยนะคะหรือจะไปฝากคุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมนะคะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะ ค่ะเป็นไหมน้อยนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1,500 บาทค่ะ
นะ
เดี๋ยวก็ซื้อของ ค่ะนี่ก็สวยค่ะอาจแสงจะเข้านิดหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณยายอยู่ใต้แสงค่ะ แสงเข้านิดหนึ่งนะคะการถ่ายทำค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะลายนี้ก็สวยนะคะพื้นผ้าเป็นสี ค่ะสีน้ำตาลเข้มค่ะเกือบจะเป็นสีดำนะคะ ค่ะมัดหมี่ด้วยไหมเหลืองค่ะ เหลืองแดงค่ะสวย ค่ะถูกอกถูกใจผืนไหนก็โทรทักบอกคุณแม่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะถ้าหมายเลขมันซ้ำกันค่ะ คุณแม่ขอให้ไอ้ลูกค้านี่ส่งภาพนิ่งให้ดูด้วยนะคะ บางทีหมายเลขซ้ำกันคุณแม่ไม่ได้คัดหมายเลขค่ะคุณแม่จะ แสงเข้านิดหนึ่งนะคะภาพของคุณแม่แสงเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้จี้เพชรค่ะสวยค่ะผืนผ้าเป็นสี น้ำตาลเข้มค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็ลายบายสีนะคะบายสีก็คือว่า ค่ะอยู่ตรงไหนก็อยู่เย็นเป็นสุขนะคะบายสีนะคะมีแต่ความชุ่มไป ค่ะมีแต่ความร่ำรวยค่ะบายสีค่ะเป็นของไหว้ค่ะเป็นของไหว้เทวดาฟ้าเจ้านะคะ ค่ะบายสีอยู่ข้างบนค่ะเป็นลายมงคลค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นลายบายสีนะคะที่เพชรค่ะสวยค่ะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเขียวเนื้อผ้าหนามากค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะหมายเลข4ค่ะเรียกว่าดอกรักราชกัญญาค่ะผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ 1,500 บาทเป็นราคาที่เบามากค่ะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะผ้าไหมถูกคือแม่บวรลักษณ์นะคะสวยมากค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ราคาเบาค่ะแต่ว่าเนื้อผ้าสวยนะคะ 1,500 บาทนี่ค่ะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ค่ะเรียกว่าลายดอกรักราชกัญญาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ดอกมะเขือนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีดอกมะเขือค่ะ จะเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะคะมาแรงตลอดค่ะดอกมะเขือค่ะ ค่ะมาแรงตลอดค่ะลายนี้ค่ะเป็นยอดอันดับหนึ่งค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกมะเขือนะคะ 1,500 บาทค่ะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทค่ะ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายขอค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าขอดอกลาวดีนะคะพื้นผ้าเป็นสีแดงค่ะแดงสดนะคะสวยค่ะ ค่ะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะสวยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะเป็นความยาวที่มาตรฐานค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะความยาวค่ะ ความกว้างค่ะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนี้ก็เรียกว่าลายเต่างับค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะลายเต่างับก็สวยนะคะเชิงล่างเชิงบนก็ตามด้วยค่ะช้างน้อยค่ะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ให้ของขวัญของฝากกับคุณยายคุณย่าคุณแม่ของเราค่ะมองดูผ้าสวยๆนะคะ นี่ค่ะเต่างับค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะเวลาคุณแม่ยกขึ้นนะคะเพราะว่าแสงมันอยู่ใกล้แสงค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอ กราบขออภัยด้วยนะคะถ้าภาพไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะภาพไม่ชัดเจนค่ะ เป็นลายเต่างับนะคะ 1,500 บาทค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะกดแชร์กดติดตามให้คุณแม่ด้วยค่ะ 1,500 บาทค่ะลายเต่างับ2ผืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นแดงข้างค่ะสวยนะคะสวยมากค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะ 1,500 บาทค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ